กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมซีโร่ วันนี้ก็อยู่ในเกม Escape Fish Stop ทรี ดี กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ สำหรับเกมนี้จะเป็นประมาณไหนก็พร้อมที่จะรับชมแล้วก็ไปกัน กำแพงสีขาวฉันกำลังเดินกลับบ้านจากการซื้อของทันใดนั้นเองก็มีรถตู้มาจอดข้างฉันมีผู้ชายชุดชุดดำสองคนวิ่งลงมาจากรถคนหนึ่งรวบตัวฉันอีกคนก็เอาถุงครอบหัวฉันและทุกๆอย่างก็มืดลงไปรู้สึกอีกทีก็มาอยู่ที่ที่ไม่คุ้นสักแล้วนะครับ แบบนี้
ว้าว ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที
คลิกมาสามโต้เอา
ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้ว
อ่ะเหรอ
แต่คุณก็ไม่ยอมตื่น พอฉันลองเปลี่ยนเพลง
อ๋อ
คุณก็ตื่นทันที
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเธอเป็นใคร
ลืม ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา สวัสดี ฉันชื่อปรีดา ฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดยซาตานัทแลบ และเสียงของฉันก็ดังมาจากลำโพงที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้
ฮะ ซาตาเลยเหรอ ให้กูอะ
และสาเหตุที่คุณต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่า
ลำโพงนี่เปล่าวะทุกคน
การกระทำของคุณนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง คนอย่างคุณสมควรจะถูกกำจัดให้หายไป
อันตราย โอ
แต่ไม่ต้องห่วง
้
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจึงมีวิธีที่ดีกว่าในการจัดการกับคนอย่างคุณ
แล้วเราทำอะไรผิดทุกคน
นั่นก็คือ การปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์
ฮะ
เอ๊ะ แต่ฉันไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ
ปรับทัศนคติสี่จุดศูนย์
นี่คุณไม่รู้ตัวเลยหรอว่าคุณทำอะไรลงไป หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกผิดกันแน่ เอาเถอะ ฉันจะอธิบายให้ฟังก็ได้
แล้วผมทำอะไรผิดครับ
วันนี้คุณไปซื้อไฟแช็กที่ร้านขายของชำ
ไอ้นี่เหรอ
แทนที่จะไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อของนายทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาล และการกระทำนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรอย่างยิ่ง ซึ่งอาจนำไปสู่การสิ้นชาติได้
ฮะ แค่ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ
แค่
เออ
งั้นหรอ คุณคงไม่ได้รู้สึกผิดเลยสินะ ฉันปลดล็อกประตูให้แล้ว
ฮะ
ขอให้สนุกกับการปรับทัศนคติละกัน
นี่เรา ทุกคนนี่เราแค่ไปซื้อไฟแช็ก แล้วเรามาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคน นี่มันบ้าอะไรกันนี่อ่ะประตูไหนนี่เหรอ อันนี้ไม่มีชักโครกให้แกหรอก เอ้า ไม่มีชักโครกให้แกหรอก เอ้า มันก็เป็นห้องโล่งๆนี่ เอาล็อกทุกคนมันล็อกว่ะ อ๋อวิ่งเร็วตรงนี้ มีอะไรอยู่ข้างเตียงแล้วไหมกดนี้ต๊บปั๊บปั๊บ ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะ เอ้าแล้วใครมาเยี่ยมกูวะ มีคนมาเยี่ยมด้วยเหรอ แล้วแล้วกูจะออกประตูยังไงเนี่ย ฮัลโหล ไหนมึงบอกเปิดประตูให้กูแล้วไง อ๋อหยิบกุญแจสัตว์ เข้ามาทีแรกก็ไม่ดูนะมึงไง เอ้า เอ้า โอ้ย นึกว่าบั๊ก เออ เปิดไฟก่อน
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
ไม่นะ ไม่ตกใจเลย ล็อกว่ะ แสดงว่าผมทำผิดสินะ ผมตกใจ เฮ้ย ไอสัตว์ เฮ้ย เกือบแล้ว คุณมายืนอะไรตรงนี้ครับ อืม เอานี่ก็เป็น ก็เป็นเตียงเดิม เอาตอนเข้ามาทีแรกมันไม่มีไม่ใช่หรอ แล้วให้กลับมาทำอะไรเนี่ย เอาทีนี้จดหมายหายแต่กลายเป็นอะไรเนี่ย อุ้ย ไอ้นางลำนี่ทำให้กูตกใจหมดเลย เอาล็อก แล้วเปิดยังไง เอาเปิดไม่ได้อีก แปลว่าต้องหากุญแจสินะ หยิบ กุญแจนี่ใช้กับห้องนี้ได้หรือเปล่านะ เอาเปิดได้เฉย เปิดประตู เปิดออกดู เข้าไม่ได้ สวิตช์ไฟ โอ้ยหัวใจสั่นหมดแล้วนี่ เฮ้ยนี่อะไรถุงข้าวสารเปล่าเนี่ย ถุงข้าว ข้อมูลไอเทมเพิ่มเติม อ๋อทำไมมีผ้ากันอย่างนี้วะทุกคน แล้วกูจะเข้ายังไงเนี่ย ปิด ลงไปชั้นล่างกันเหรอ
เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าคุณไหม มันคือลิฟต์
เห็นครับ
แต่คุณคงจะสงสัยละสิว่าทำไมมันถึงไม่มีปุ่ม นั่นก็เป็นเพราะว่าลิฟต์นี้จะถูกควบคุมจากฉันโดยตรงยังไงล่ะ
แล้วไง
อ๋อ
เปล่าหรอก แค่พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ฟังจากน้ำเสียงคุณแล้ว คุณยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่สินะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางเรายังมีวิธีจัดการกับคนแบบคุณอยู่ เราจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง แทบทุกคนที่ฟังเสียงนี้ก็จะเชื่องทันที
ว้าว ว้าว โอ้โห มันหนังแฟนตาซีเปิดเข้าฉายลง นี่ล่ะ
จงตะโกนออกมาว่า รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์
ไม่มีทางหรอกน่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
เออ เออ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
หึหึ เอาล่ะ งั้นก็ขึ้นลิฟต์มาได้แล้ว
มีอะไรน่าสงสัยไหมเปล่า เอ้ยเอ้ย ครับ
จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ได้ไหม ที่บอกว่าแทบทุกคนจะเชื่อเมื่อได้ยินคลื่นเสียงนั้น
ไม่ได้ครับ ไม่เชื่อ
และนั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่คลื่นเสียงทำอันตรายคุณไม่ได้
งั้นเหรอ
และทางเราเองก็มีวิธีจัดการกับคนประเภทนี้เช่นกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะทำให้คุณประสบอุบัติเหตุด้วยการลื่นล้มจนขาดอากาศหายใจตายด้วยเชือก แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
ฮะ
เรามีวิธีที่ดีกว่านั้น วิธีที่จะใช้ร่างกายของคุณให้เป็นประโยชน์ เชื่อฉันนะ โดนกัดแค่นิดเดียว ไม่เจ็บหรอก
อะไรกัด
เดี๋ยวก็ตาย
มด ยุง ประตู เฮ้ย เฮ้ย แฮะ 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 อะไรครับเนี่ย ปิดได้เปล่าเนี่ย
คุณรู้ไหม คุณนั้นเคยตาย
เอ้า กูเคยตายเหรอ
คุณเคยตาย เคยตายแต่ลืมไป คุณเคยตายเคยตายมามากมาย
กด C เพื่อคาน
พอใกล้ตายใกล้ตายไปคุณสักที
หรอ เพลงนี้มันน่ากวนจังเลย เอ้า มันเปิดอยู่แล้ว เอ้า ใครมาเปิดไฟให้ตั้งแต่ทีแรกวะ เอ้ย เฮ้ย กด spacebar เพื่อมองข้างหลัง งั้นสินะ ข้างหลังมันมีอะไร อ๋อ งั้นเหรอ อ่า ตึ๊บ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  อะไรวะ อะไร เฮ้ยนั่นใคร เฮ้ย เฮ้ย อ้าว อ้าว แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย แล้วกูไปไหนเอ้ย เอาปิดไฟทำไมอ้าวอ้าวลุงข้า คุณโดนความมืดเกินกลิ่นไอเด็กเหี้ยกินข้าวแล้วเกิดใหม่ อ๋อ กินกินข้าวเราจะเกิดใหม่นะครับ
Okay.
ไอ้สัตว์ กูหลอนเหมือนแล้วเนี่ย แล้วเราต้องไปไหนวะทุกคน อ้าวมันมาแล้ว เอามาดิ อ้า ปิดเอาเฮ้ย โอ้ย เอา เอาลุงใจเย็นลุงลุง เอามันเปิดประตูได้ทุกคน กูแตก ไม่มีข้าวแล้วว่ะเดี๋ยวตอนตัดไปตอนเจอลุงอีกครั้งนะครับ นี่ครับแล้วก็กลับมาถึงตรงเดิมแล้วนะครับ อ่าฮะ อุ้ย โอ้กูก็ยังหลอนภาพเดิมเหมือนเดิม ไอ้เหี้ย เราต้องเข้าประตู ประตูนี้เราจะเข้าไม่ได้เพราะว่าล็อก เราไปนั่นเราต้องเจออีกแน่นอนเลย หมาแล้ว หมาแล้วเราอย่าหันหลัง เปิด ปิด ต้องหากุญแจหยิบอะไรอะไรอะไรหยิบหมด เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นดิ เออยากมากเลย เอ้ย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เอาเปิดปิด เฮ้ยแล้วมึงเข้ามาได้ยังไง เออไม่แพ้ ใช้ยา แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยลุง กูจะแตกแล้วเนี่ย
มา ตลอดจนเพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมือง
ฟ้าคำรามเท่าไรยังมุ่งไปตั้งใจเต็มที่รู้แค่ใจที่ดี
เศรษฐกิจสังคม และอื่น
ไป
ไม่เคยสถา
ๆเพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกพวกทุกฝ่าย
น อย่าตก
หลบในตู้งั้นหรอ
คณะรักษาความ
น่าสนใจดี
เออ
สงบแห่งชาติซึ่ง
นี่
มันให้หลบ
ประกอบ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อน
ในตู้กูวิ่งอ้อม ยับเลย
กองบัญชาการกองทัพไทย
ต่อได้อีกนานแค่ไหน
กองทัพเรือ กองทัพอากาศ
โอ้หัวใจกูเต้นแรงมากพริบตาเดียว ที่ขาของฉันก้าวออกจากประตูก็รู้สึกได้ทันทีว่าพื้นที่รอบข้างนั้นเปลี่ยนไปงั้นเหรอ สถิติใหม่หกนาทีนะครับไอ้ที่หกนาทีดิ อ๋อ กำแพงสีขาวก็ได้จบไปแล้วนะครับ ด่านต่อไปก็ค่อยกลับมาเล่น อี พี สองนะครับบางทีก็ไม่กลับมาเล่นนะครับตื่นเต้นเกินเกมแนวสนี้ โอ้หัวใจแทบวายอะครับทุกคนแต่ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์แล้วผมก็จะกลับมาเล่นด่านที่สองอีกนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาตัวท่านผู้ชมด้วยนะครับจุกลูบาย